ไปเปิดอยากเปิดก็ได้ไปปิดอ่ะ โอ้ยเนาะ <laughs> นี่จ้ะ อืม ปุ๊ดทำไมมันสวยอย่างนี้คะ ทำไมมันสวยจังเลยอ่ะดูสิมันเหมือนกับต้นไม้อ่ะ นี่จ้ะ อืม สวยมากจ้ะอุ้ยดูสิ นั่น อืม อืม นี่จ้ะ อุ้ยดูสิ มันสวยมาก นี่จ้ะ ปาดปาดงามขนาด นี่จ้ะ
ไม่เป็นไรที่เกียจ
เออ
มันมาทำ
จ้ะ
เพราะว่ามันมีเรื่องมาตรงนี้ก็จะกินได้
เออ เยอะมากอะตรงเนี้ย เจอ ต้องรีบเก็บเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เพื่อนรอ อาศัยรถพี่เข้ามาเนอะจ้ะ เอออาศัยเอออาศัยรถพี่เข้ามาแล้วก็อาศัยรถพี่กลับจ้ะ ต้องรีบเก็บ
อืมมาที่จ่าช่างมันไม่ได้นะ
ยังไม่ได้พูดอะไร
เห็นอยู่โอ้ ยืดอยู่เลย
อืม เขาจะกลับแล้วเนาะ
อืมเขาจะกลับแล้ว
อืม โอ้ยสุกมกมก
ได้แค่ตรงนี้แหละพี่
นี่ โอ้ยโอ้ยขอโทษด้วยจ้ะ
โอ้ยหัว จะกลับมามาเจอ ยังมีอยู่ไหม
มี มี เยอะแยะ
ไปด้วยไหม
มามานู่นไง
จะได้
นู่น
เห็ดก็จะได้ลงไป
นู่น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 ไปทางนู่นนู่น
ฮะ
นู่นทางหน้าพี่นู่น เดินไปทางนู้นเดินไปนู่น นู่นเดินไปทางนู้น
ไปไหวเหรอ
นู่นไปทางนู้นนู่นนู่นอ้อมไปทางนู้น
ฮะ
นั่นไง เธอต้องอ้อมไปทางนู้นมาทาง ไหวไหมนู่นน่ะอ้อมไปนู่นน่ะ
ฮะ
ได้ปะเอามุดไปดิถ้าจะเกิดจะมุดก็มุดไป
มุดอย่างนี้แหละ ว้า
โอ้ยเพื่อนเขาก็รอ เราก็รีบเก็บอะไรเนี่ย
ว้าย
เห็นไหมเยอะไหม
อืม บอบบางไม่ทัน
ปื๊ด ปิดนะ โอ้ยเนาะยุ่งยากกับวิดีโอ เฮ้ยจ้ะ มามามาจ้ะ ถูกแล้วเนาะพี่เนาะป๊าด อุ้ยงามเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเนี่ยขอขอนี่ก่อนไหมอุ่นเอา เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวตั้งสติตัวเองไม่ได้อีก เดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ก่อน ขอนี่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่ง นั่งบังแดดก่อนจ้ะ นั่น เอาอันนี้ก็เกือบเหยียบเห็นไหมพี่นั่น นี่ เกือบเหยียบ อุ้ยมาได้พอดี ตามหลังพี่จอยนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน <laughs> เอา เดินหาเองหาไม่ค่อยเจอ นี่ นี่จ้ะ มา จี้ติดไปป่ะ ดอกกำลังสวยแล้วพี่เนาะ
อืมกำลังดี
อย่างนี้โอเคเลย นี่ โอเคเลยจ้ะอย่างนี้ นี่ มันเปราะเนาะ
อืมอืม
เนี่ยต้องค่อยๆดึง
อืม
นี่ อู้ยุง มันก็พอยุง นี่กลัวโดนเหยียบ ยังไหม
ถ่ายนี่
ปื๊ด นี่นี่ เดี๋ยวนี้เอ้าเห็นไอ้ <laughs> เห็นฝักไอ้นี่ ฝักต้นคริสต์มาสก็คิดว่าเป็น เห็ด ตาลาย ป๊าดนั่นนั่น อุ้ย ขอโทษด้วยจ้ะปืดปืดปัดปาดออกสักหน่อย นี่สวยเนาะ มันออกจะแห้งๆหน่อยนะคะแต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่จ้ะ โอ้โอ้โอ้ นี่จ้ะ อืม นะคะนี่หักหักอะ งามงาม โอเค โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้น มีไหมใต้มอส แบบนี้ค่ะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ มดมันสูงอุ้ย นี่จ้ะ โอเค อีกไหม ตรงไหนเมื่อกี้นี่ เดินวนอยู่แถวนี้จะเหยียบอยู่แล้วค่ะ นี่ อายะชวัม ต้องแบกหาหน่อย เจอไหมโอ้ย เอ้า ทำไมแข็งแข็ง นี่จ้ะ เจอแค่นี้ก็ดีใจทุ่มเทแล้วจ้ะ เอานี่เอานี่ นี่จ้ะ นั่น โอเค โอเค ดอกสองดอก เอาวนก่อนไหมวน วนไปวนมาไม่แน่อาจจะเจออีกจ้ะมาเก็บกัน นี่ นี่ดอกค่อนข้างจะเหี่ยวแล้วเขาไม่โดนฝนเนาะจ้ะ นี่
เจออยู่กลุ่มนึง
นี่จ้ะ เนี่ยเก็บไป เก็บด้วยกันนี่แหละ เขาชอบออกตามข้างถนนนะจริงๆนะ
<laughs> แดดดีเนาะ
ที่เห็นนะอืมหรือหรือยังไงก็ไม่รู้
แรกๆมันอาจจะออกตรงถนนก่อน
หรือว่า พี่ว่าน่าจะเป็นเชื้อมันหรือเปล่า ที่น้ำมันซัดลงมาเนาะแล้วมันก็มาติดตามขอบขอบเนี่ย มันก็เลย
ลมพัดมา
<laughs> ลมด้วย ที่เขากำลังออกเยอะอยู่ เออยุงก็ได้
ยุงก็มาเนี่ย้มีตัวหนึ่งตอมเนี่ย
อุ ยข้างหู อืม ข้างหูบื้อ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 ฟู
เล็กๆเต็มไปหมด
อืม เอ้า เกือบกดคอหักแล้วไหมล่ะ หัวหักคอหัก นั่น นี่ก็ใช่ จ้ะ
โอ้ กดทีก็หักเนาะ
อืมมันเปาะอยู่นะ
เดินเล่นตามถนนก็ได้กินนี่
<laughs>
แน่แน่ดอกนึงพี่
ถ้าเรารู้มันนะเนาะอู้นั่นน่ะจะเหยียบอีกนะเห็นไหม
น่ะใต้ตีนน่ะ
นั่นเอ้ย นี่จ้ะ นี่ เห็นไหม
หน้ามาเดินเล่นอยู่นะแถวนี้
อืมจำที่ได้ไหมล่ะ
<laughs> จำไม่ได้
<laughs> มาข้างหน้าจำไม่ได้อีก
โอ้
นี่ จ้า เดี๋ยวแป๊บจ้า
รอด้วย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะได้เก็บทีกับเขา
เออ นั่น นี่
ไม่ตามใครแล้ว
นี่ ไม่ตั้ง ไม่ตามก็ต้องตามนะเดี๋ยว โอ้ย โอเค
จ้า
โอเค
ใหญ่สีแดง
นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ยดอกเขาเล็กเกิน ปล่อยไว้นี่ก่อน อุ้ย นี่เห็ดนี่มันน่าจะเป็น น่าจะเป็นเห็ดขม เยอะแยะเลยจ้ะเดี๋ยว นี่ โอเคค่ะ นี่ ดอกงามงามงาม พูนะ เอ้ย นี่จ้ะ งามเหลืองอร่ามเดี๋ยวค่อยๆเก็บก่อน เขาเปราะ นี่จ้ะ นี่ โอเค นะ นี่ ไปแยกกันมานะ
นี่อย่างนี้มันน่าเก็บเนาะ
นี่จ้ะ อืมเนี่ยดอกเนี้ย
อืม
โอเคอยู่
<laughs> ดังกว่าพี่เลย
เออ นั่น
ไม่ไหวแล้ว
มัน
ยองยองไม่ไหว
มันอยู่ใต้แน่เนาะโมสถ้าไม่สังเกตจริงๆก็จะไม่เห็น นะ โอ้ย พากระโดนผัวด่าเขาเนี่ยเนาะ
หาเห็ดมา
เขา เข้าป่าลืมกลับบ้านกลับช่อง จ้ะ นั่น เลี้ยงเขาเลี้ยงอยู่ใน ในโมส นี่จ้ะ อืมจ้องแบบ ไม่อยากกระพริบเลย นี่จ้ะ อุ้ยสวย สวยสวยจ้ะ โอเค เนี่ยดอกเล็กๆก็เล็กมาก ปล่อยเข้าไปนี่แหละ อันนี้เอา โอ้หัวเหอขาดหมด เออ นี่จ้ะ ดอกกำลังสวยเลย ต้องแหวกอะถ้าไม่แหวกก็คือจะจะเห็นได้ลำบากเนาะ อุ้ย กลัวเดินเหยียบก็กลัว ก็ต้องโดนเหยียบมั่งแหละนั่น โอเคค่ะ นี่ จ้ะ อืม นี่ อืม น้องเขาก็เริ่มเจอแล้วจ้ะ โอเคอยู่ อืมขาสวย อ่ะฮะ อยู่ใต้มอสจ้ะ ก็ต้องพยายามโอ้นี่ไง อืม อืม เจอทีละดอกสองดอก ดีกว่าไม่เจอนะจ๊ะ คือดอกสวยอยู่จ้ะ นี่ จ้ะ โอ้เดี๋ยว งัดงัดก่อนจ้ะ อืม เออนี่ คืออะไรเนาะ โอ้นี่ โอ้ โอ้หนอเละหมดเลย
ออกตามถนน
นี่ไงอืม
ไม่มีเพื่อนหรอไหม
นี่ อืมไม่รู้ดูก่อน
เหงาไหม
คืนก็เชื้อมันมันมันไล่ลงมานี่ไง อืม
เงียบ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 
นี่
เงียบก็บอกวิดีโอก็หรอก
นี่นี่ มาเด้อมาเด้อ <laughs> มาเด้อมาเด้อสามดอก
แหวกขึ้นแปลกไปตรงนั้นนะลื้อยาก
เนี่ยมี
ลื้อยากขึ้นเออพี่ตาก็ตาดีเนาะ
นี่จ้ะ
นี่เจออีกแล้ว
นั่นเห็นไหม ดอกสอง
นายก็เด
แอบด้อกแอบดอก ดอกแอบนะ นี่ เอ้ยไก่น้องไก่ก็เจอเมื่อกี้ หาดูหาดู
นั่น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 
ตรงไหนเออเห็นแล้ว นี่เห็นนั่นน่ะแล้วรอด อ่ามันก็ขึ้นขึ้นแต่เรามาไม่ทันเขาสักที
มันขึ้นมาเขาก็เด็ดหัวไปก่อนแล้ว
ใช่ คนเยอะไง คนเยอะ นี่นี่มันแหวกแหวกดูอย่างนี้นี่มันขึ้นนะน้องเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
โอ้
พี่เก็บ
ย
พี่เก็บเดินเหยียบนะเมื่อกี้พี่เกียบเพิ่นว่าโอ้ยจะออกภาษาไหนเนาะวันนี้
เหยียบ
นี่ รอดนั่นนี่จ้ะ
โอ้ย
เห็น เห็นพี่หนู
ใส่ล่ะ ใครพ่อผู้นั้นก็เอา
ปอนปอนเมียฝรั่งมาเจอแล้วก็มามาจับกลุ่มกันจ้ะ นี่ นี่จ้ะ
ตาไอ้จอย เขา
พูดน่ะ เสียงอยู่ไหนแล้วพี่จอย โมสใหญ่อันนี้อีกเด้
นั่นเห็นเอาเห็นเอา
นี่ นี่อุ้ยเห็นเอาเห็นเอาละเพิ่งก็เห็นสอง แหวกเบิ้งหา แหวกหาเอานี่จ้ะ เอา เผ็ดอีกอย่างหนึ่งโอ้ยเนาะ เล็มอีกแล้ว ดีกว่าไม่มีเล็มเนาะจ้ะ นี่จ้ะ
เออ
ธรรมดาตรงนี้มันเยอะนะแต่ นี่
บูเบอเร่
นี่จ้ะอุ้ย เออ
บูเบอรี่บูเบอรี่
นี่จ้ะ อุ้ยเนี่ย
ตรงไหนวะลืมไหนว่าพี่เคยมาเอาเห็ดเหลือง
เยอะ มันเล็กอ่ะ
มันมาเพื่อไม้ไก่ เห็ดนี้เหรอพี่ เห็ดเหลืองเนี่ยเห็ดไอ้นี่เนี่ย
มันเล็กอ่ะ เดินก็เหนื่อย
อืม
โอเคอยู่ นี่ก็เอา เออ เหนื่อย เหนื่อยแล้วจ้ะเดินไปก็เดินไป ดอกเล็กๆน้อยๆแต่ก็เก็บนี่ โอ้ยหัวเหอะเละหมด นี่ โอเค ค่อยๆแหวกหาเอาตามโมส เห็ดนี่ดอกก็สวยมากเลยจ้ะ ดอกแฝด นี่ เนี่ยดอกเล็กเหลือเกิน ดูสิขาใช้ได้ไหมโอเคค่ะ มาไกลเนาะจ้ะ ทีนี้ก็เอา เออ อุ้ย ขาใหญ่อยู่จ้ะ ฮะ แทบจะพลิกแผ่นดิน นี่จ้ะ ดอกงามอยู่นี่จ้ะ
โอ้ย ไม่เห็น หาริมริม หาตามก้นกับเพื่อนนี่แหละ
โอ้ยเนาะ
ผลพลอยได้ไม่ไปไหน
เออ
ไม่ต้องลงทุน
ลงลงอยู่แล้วล่ะ เจอ
เอ้าเมื่อกี้ก็เดินไปทางนั้นไม่ใช่
เห็นไหมเดินไป
ไม่ได้มองเห็นหมดดอก
นี่จ้ะ
เดินตัวเองยังเดินตามหลัง
มันอยู่ใต้โมสไง บางครั้งก็เห็นลำบาก นี่จ้ะโอ้ยมันลืม ได้ขอให้เจอเหอะที่ดอกสองดอกก็เก็บ
แค่นี้ก็ชื่นใจ
อืมดีกว่าไม่เจอ
เออไอ้นี่ก็เจ็บเจ็บ
อืม นี่ เขาอยู่ ใต้โมสอย่างนี้จะเห็นลำบากจ้ะ นี่ โอเคอยู่ แล้วตกลงพี่ตาแกก็ย้อนกลับไปอีกนะ
แกอยากไปร่วมเก็บด้วย
อืม อ่ะหมันเดิน นี่จ้ะ โอเคอยู่ มีอีกไหมอ่ะ จ้ะ ต้องคอยแบกหาจ้ะ มันก็จะเห็นลำบากเนาะ อีกไหม เออนี่ไง โอ้ นี่จ้ะ โอ้นี่ไง นี่จ้ะ เดี๋ยวแป๊บนะคะขอหาก่อนเด้อเดี๋ยวเจอแล้วจะถ่ายอีกจ้ะ จ้ะนั่งอยู่ที่เดิมนะแหวกแหวกไปแหวกมาก็ ยังพอเห็นอีกจ้ะ นี่ แป๊บเดี๋ยวจะหาก่อน โอ้ยมุด มุดมุดวนไปก็วนมาจ้ะ นี่ไหมอ่ะ นี่ โอเค เยอะอยู่ค่ะตรงนี้ ลูกงามอยู่ เอาเก็บสักหน่อย เจอผลไม้ก็เก็บจ้าเจอเห็ดก็เก็บเนาะ จ้า อยู่นี่จ้า เจอเยอะๆก็เก็บไม่ถูกอีกเนาะจ้ะ นี่ โอ้ยดูสิคะ เยอะมากเลยอ่ะ เยอะมากอ่ะ อืม อืม เยอะมากเลย มาจ้ะ